คันละ30 บาท ไม่จำกัดชั่วโมง ตลอดกาลนานจนกว่าเราจะออกจากที่นี่ค่าจักรยานเข้าเสียเงินเพิ่มอีกคันละ10
เดี๋ยวลอง ค่าจักรยานคนละ10 บาท
บาท
เย็นสบายมาก
ว้าวพี่ยืนตรงจักรยานได้ด้วยนะ
ยืนไหวยืนได้ อ๋อ ไปซะแล้ว ไปทาง extreme ซะแล้ว อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ โอ้โหโคตรสวยอะ
ไม่มีแอปนี้ในประเทศหรือภูมิภาคของคุณในตอนนี้
อ้าว <laughs> วัดนาวายาเหมือนเดิม